สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครูกล้วยก็ จะมานำเสนอในเรื่องของการทำ portfolio ของคุณครูนะครับ portfolio ปกติแล้วเราก็จะเก็บผลงานใส่ในแฟ้มนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจริงๆผมก็ได้เรียนรู้มาหลาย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 ครั้งนะครับ วันนี้ก็ลองทำ portfolio จาก Google Site นะครับ วิธีการทำจริงๆมันไม่ยากนะครับ ลองดูลองดูวิธีการก่อนนะครับว่า มันหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะเป็นในเว็บไซต์ของเราเลย อันนี้คือที่ผมออกแบบมาแล้วกันนะครับ เนี่ยสมมุตินะครับเราจริงๆงานพวกนี้เราสามารถนำงานเข้าไปใส่ได้ เช่น ผมจะคลิกเข้าไปที่ประวัติส่วนตัวนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่ประวัติส่วนตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติส่วนตัวที่ที่ที่เราทำออกแบบมาแล้วเอามาใส่ในนี้นะครับ เช่นผมจะไปประวัติการศึกษา ผมก็ติ๊กที่ประวัติการศึกษา เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ผมก็มีเพิ่มเติม เนี่ยด้านทั้งหมดด้านนี้ก็จะเป็นผลงานของเราทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของด้านการสอนผลงานระดับชาติ ทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณครูนะครับ พวกกิตติบัตรผลงาน เช่นผมเข้าไปที่กิตติบัตรก่อน เห็นไหมครับ ก็ จะเป็นงานกิตติบัตรทั้งหมดเลยที่ที่คุณครูได้อบรมมาหรือได้ไปทำได้รางวัลที่ไหนก็สามารถเอามาใส่ได้ถามว่ารูปพวกนี้ เราสามารถเอามา กดเข้าไปแล้วก็สามารถบันทึกภาพเมื่อเราอยากใช้งานได้ด้วยนะครับ ครูลองคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นงานทั้งหมดที่ผมทำเนาะ อันนี้เป็นงานด้านจิตอาสา ผมก็เอารูปมาใส่ นะครับ จะเป็นเอารูปมาใส่ทั้งหมดเลย ว่าเราทำอะไรบ้าง ก็อยากอยากให้ถ้าคุณครูมีเวลา ลองลองไปทำดูนะครับ การทำ portfolio จาก Google Site เนี่ยเดี๋ยวในปีการศึกษาหน้าผมจะนำมาสอนนักเรียนด้วย ทำงานสามารถทำงานโทรศัพท์ได้ครับ ก็สามารถเป็นเว็บไซต์ของเราเองนะครับ ไม่ยากครับ อ่าเช่น อันนี้ผลงานนักเรียนผมคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ ขั้นตอนการทำไม่ยากครับ เข้าไปที่อ่า Google Drive แล้วก็ทำใน Google Site เขาสามารถให้เราเอางานของเราเนี่ย เช่นไองานที่มันกระดุกกระดิกเนี่ย เห็นไหมครับ เราสามารถไปทำงานใน Canva ก่อน แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ GIF แล้วก็เอางานมาใส่ นะครับไอ้อ่ะผมลองไปดูหน้าแรกกัน หน้าสองบอร์ดส่วนตัว สังเกตนะครับว่ามันมี เห็นไหมครับ มีภาพที่มัน อ่า เคลื่อนไหวได้ไปทางซ้ายทางขวาตรงเนี้ย มันทำในกูอ่าทำใน Canva นะครับ แล้วก็บันทึกเป็นไฟล์ GIF นะครับ แล้วก็เอารูปภาพต่างๆ มาใส่ใน Google Site นะครับ มันก็จะเป็น portfolio ที่เราสามารถนำลิงก์ เมื่อเราจะไปไหนหรือเมื่อเราจะไปประเมินนะครับ เราก็สามารถเอาลิงก์เนี่ย ไปเปิดให้เขาได้ดูได้เลยครับว่าเนี่ยเป็นผลงานเราต่างๆ เห็นไหมครับว่าผมว่ามันมันดีกว่าที่เราจะทำแฟ้มสะสมงานที่มันเป็นเล่มๆนะครับ ลองมาทำดูนะครับทำ portfolio จาก Google Site ครับ ลองดูกันครับ สวัสดีครับ